สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ช่องนี้แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยเน้นที่การดูลัคนาเป็นหลัก ได้จากการผูกดวงโดยใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูเป็นแบบชาวราศีได้นะคะ ชาวราศีสิงห์คือท่านที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ราศีสิงห์ค่ะ ได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์ สถิตอยู่ราศีกันภพเรือนการเงิน ช่วงเดือนตุลาคมนี้ตัวคุณส่วนใหญ่จะไปสัมพันธ์อยู่กับเรื่องของการเงินค่ะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานและเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องมากลุ่มลัคนา มีงานเข้ามาเยอะอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องงาน และเพื่อนฝูงพี่น้องเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ที่ทำมุมเล็งกับดาวศุกร์เป็นเกณฑ์พินทุบาทจุดช้ำของดวงชะตา จะทำให้คุณต้องเครียดเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของงานมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็มีเรื่องดีๆเข้ามาเพราะงานนำมาซึ่งเงินทองซึ่งเป็นช่วงที่คุณต้องกอบโกยค่ะ เดือนนี้คุณต้องไปสัมพันธ์กับการเงินมากเป็นพิเศษ หลังจากวันที่ 11 ตุลาคมดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ดาวการงานไปสัมพันธ์กับการเงิน ตัวคุณยังอยู่ในเรือนของการเงิน แน่นอนค่ะว่าชาวราศีสิงห์จะได้รับการเงินรายได้ทรัพย์สินลาภผลที่ดีค่ะ การงานที่เคยเหน็ดเหนื่อยหลังวันที่ 11 ตุลาคม คุณจะรู้สึกสบายใจหายเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่ 18 ตุลาคมค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้าสู่ราศีตุลเรือนสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการเจรจาติดต่อการเดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ไปทำสัญญาเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ หรือ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมมากเป็นพิเศษ ดาวอาทิตย์ในราศีตุลได้ตำแหน่งนี้เนี่ย ตัวคุณจะต้องทำอะไรให้คนอื่นมากเป็นพิเศษค่ะในช่วงเดือนนี้ ดาวพระอาทิตย์ยังไปสัมพันธ์กับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ให้ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับคนในครอบครัว พี่น้องเพื่อนฝูง อาทิตย์ อังคาร นอกจากนี้ยังมีดาวพุธกับดาวอังคารก็ระมัดระวังการมีปากเสียงกันด้วยค่ะ เรื่องของการงานนอกจากดาวการงานมาทับลัคนาแล้วยังมีดาวพระเกตและมฤตยูกระตุ้นเรื่องงานที่ทำให้งานของคุณไม่นิ่งวุ่นวายอยู่ตลอดพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเหนื่อยกับการจัดการแก้ปัญหานะคะ แต่หลังวันที่ 11 ตุลาคมหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายออกจากเรือนลัคนาแล้ว การงานของคุณก็จะดีขึ้น คุณก็จะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องของความรักนะคะ มีดาวเสาร์ที่ถอยหลังเข้ามา ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหา ทำมุมเล็งกับดาวศุกร์ที่อยู่ในลัคนา ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับคู่ ปัญหาเรื่องความรักปัญหาเก่าๆของคุณเริ่มกลับเข้ามา ซึ่งส่งผลมาตั้งแต่ 16 กันยาปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้นหลัง 11 ตุลาค่ะ ใครที่มีปัญหาทะเลาะกับคู่ สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้น คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนปุตตะ และมรณะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเรือนวินาศค่ะ วันที่ 2 ตุลาได้ตำแหน่งมหาอุด มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่บุตรบริวาร ไปเรียนหรือศึกษาต่อต่างประเทศคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการทำงานที่อยู่เบื้องหลัง งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ดาวพฤหัสยังหมายถึงผู้ใหญ่ เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศอาจจะหมายถึง การมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณอาจจะพึ่งพาผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ก็คือคุณจะต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ และระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวเองและ บุตรบริวารหรือปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะคือไพ่9เหรียญ ไพ่ของความสุขกับชีวิตมีความมั่นคงทางการเงิน เดือนนี้ชาวราศีสิงห์บอกเลยว่าคุณโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษค่ะ รายล้อมด้วยเงินทองมากมายมีความสุขความสบายใจนะคะ และยังมีไพ่ Page of Pentacle อยู่ในเรือนของการเงินค่ะ เรือนการเงินนะคะ บอกเลยว่าคุณมองถึงในเรื่องของการเก็บสะสมหรือเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ในอนาคต คุณมองถึงความคุ้มค่าที่จะ ลงทุนนะคะ และยังมีไพ่8เหรียญนะคะ หมายถึง การที่ คุณมุ่งมั่นทำงาน ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ คุณจะได้รับ ผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีไพ่1คทาในเรือนปุตตะ หมายถึงงานเสริม ซึ่งเป็นดาวพฤหัสที่เข้าอยู่ในเรือนวินาศตั้งแต่ 2 ตุลาเนี่ย คุณอาจจะได้ไปทำงานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะดีมากๆ ในเรือนวินาศยังมีไพ่ของ The Lover ที่คุณกำลังคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ เรื่องของการงานนะคะไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเรือนลาภะยังมีไพ่ Eight of Pentacles นะคะการเงินโดดเด่นมากค่ะมีโชคลาภเงินก้อนเข้ามาเรื่องความรักไพ่ The Sun ค่ะไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักนะคะคุณจะได้รับการเคลียร์ปัญหาปัญหาต่างๆจะจบไปคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆค่ะเรือนอริค่ะได้ไพ่ Strength ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเรื่องความเครียดปวดหลังปวดไหล่ใครที่มีปัญหาเรื่องเอกสารคดีความนะคะคุณจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมค่ะใครที่มีปัญหาหนักๆก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือจาก พฤหัสในเรือนวินาศอย่างที่บอกนะคะผู้ใหญ่จะคอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังคุณค่ะ ต่อมาเรามาดูไพ่บทสรุปของชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ใบที่2 Temperance นะคะใบที่3ค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ใช้เวลาคิดตรึกตรองนะคะไพ่ The Hermit นะคะคุณจะเห็นหนทางของการแก้ปัญหาคุณจะเห็นทางออกนะคะในเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ Temperance คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆนะคะแก้ไขปัญหา เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ เป็นปัญหานะคะให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีและไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะบ่งบอกว่าคุณกำลังมีความสุขนะคะกับชีวิตที่คุณได้ทุ่มเท ในการทำงานหรือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเดือนนี้ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสุขความสำเร็จนะคะใครที่กำลังมีปัญหาก็ขอให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะขอบคุณสำหรับการรับฟังติดตามนะคะสวัสดีค่ะ